อีกคู่หนึ่งนะพี่นะเป็นไคโตะกับโล่เงินเนาะคู่นี้ยังอยู่นะ
ไคโตะ อยู่ครับยังอยู่ยัง
ไคโตะล่าสุดฟอร์มสวยเนาะ
ต่อยไอ
ราชดำเนินปะ
ชนะเพชรโทครับ3 ยก
อ่า
ชนะ
ที่ราชดำเนิน
ครั้งแรกเสมอ
อ่า
ครั้งแรกเสมอครั้งสองก็3 ยกนะ3 ยก
ไปได้ลูกไหนวันนั้นนะศอกหรือเปล่า
ศอกครับ
ศอกแล้วเขาเป็นยังไงบ้างพี่วันนั้น
เพราะวันนั้นที่ไคโตะชนะผมจะบอกให้นะเหตุผลง่ายๆคือชั่งก่อน1 วัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าความพื้นเพของคนญี่ปุ่นเขาจะชั่งก่อน1 วันเขาจะไม่ชั่งเช้าชกเย็นถ้าชั่งเช้าชกเย็นไคโตะจะมียุบ
อ่า
แผ่วมีแผ่วไปปลายสังเกตดูนะ
อ่า
ต่อยที่เที่ยวเสมอก็เป็นต่อกินไปแล้วก็
อ่า
ยุบไง
เพราะเขาชินกับที่ญี่ปุ่นมากกว่า
ใช่
ญี่ปุ่นช่างก่อนชกหนึ่งวัน
ใช่
แล้วล่ามเลยวันนั้นที่ต่อยเพชรโทคือก็ช่างก่อนชกหนึ่งวัน
ใช่
แล้วชกแค่สามยก
3 ยกแล้วทีนี้ทางนี้เขาชำนาญตรงแบบนี้3 ยกเขาต่อยบ่อยแล้วบ้านเรานี่มันจะชำนาญกัน5 ยก2 ยกไม่ทำอะไรยกแรกไคโตะเดินเดินก็
ครับ ครับ
ได้ชนะน็อกนะครับ
ทีนี้วันต่อยกับโล่เงินห้ายกนะพี่
นั่นแหละ5 ยกสนุกสนุก
แล้วช่างเช้าชกเย็นนะ
ใช่
ตรงนี้มีการปรับยังไงบ้างอะช่างเช้าชกเย็น
ก็เขาต่อยบ่อยนะไอ้ช่างเช้าชกเย็น
อ่า ก็เริ่มปรับได้มากขึ้น
ได้ครับเขาได้แต่ว่าสนุกสนุกคู่นี้สนุกผมถามว่าโลเงินจะมาแลกหมัดกับไคโตะผมว่าไม่กล้า
พิกัด 123 ปอนด์ พี่ว่าอะไรนะ
ผมว่าโลเงินจะมาแลกหมัดกับไคโตะไม่กล้า
ใหญ่เนาะ
คือ 100 100คำว่าหนักมันก็พอกันแหละแต่ว่า
หนักกว่า อ่า
ไคโตะมัน ไม่กลัวมวยทรงนี่นะ
อ๋อเออเออ
ไอ้ตื้อตื้อตื้อมันแลกมาบวกเนี่ยไคโตะก็ชอบ
พร้อมแลกอยู่แล้ว
พร้อมแลกอยู่แล้ว
อ่า
คือเขาเป็นมวยสไตล์อย่างนี้แล้ว
ได้วัดกันอะ
ถ้าฝีมือเตะไคโตะแล้ววิ่งนี้ไคโตะช้า
อ่า
แต่ถ้าจะมาบวกมาอะไรผมถามว่าไปดูเลยวันที่ชกกันนะสนุกแต่โล่เงินไม่กล้าบวก
อ่าไม่เคยต่อยกันนะคู่นี้เนาะ
ไม่เคยครับไม่เคย
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดู
สนุก น่าดูมาก
น้ำหนัก 123นี่บีบไหมครับหรือว่าพอดีแล้ว
123ก็น้ำหนักไคโตะนะน้ำหนักก็เกินอยู่3
อืม
โลเกือบ4 โลปกติ
ไคโตะนี่รายการปกติไหมหรือว่าขยับมาเร็วขึ้นหรือว่าไปแทนใครอะไรไม่มีนะ
ปกติปกติเลยปกติ
ปกติปกตินะครับ
ครับครับ
โล่เงินมีอะไรน่ากลัวบ้างพี่หมัด
โลเงินมีหมัดฮุบขวา
กับแข้ง
มีหมัดฮุบซ้าย
อ่า
ฮุบซ้ายมีหมัดฮุบซ้ายเป็นมวยหมัดที่ว่าต่อยแม่น
อือฮึ
แต่ถ้ามวยทรงเดียวกันเขาจะไม่กล้าต่อยวันนั้นที่เขาแพ้ ไอ้เสาเอกวันนั้นที่เขาไม่กล้าฮุบไม่กล้าต่อยเพราะเสาเอกมันเตะคอเลยเตะเวลาจะฮุบมันขึ้นคอกลัวกลัวโดนคอไม่ต่อยเลย
อ๋อกลัวว่าต่อยหมัดไปแล้วเดี๋ยวคอเปิด
เปิดครับเพราะว่าเขาต่อยมือเขาหล่นเรื่อย
โดนก้านคอ
เขาไม่ต่อยบล็อกเนี่ยสัญญาณมวยไทยอ่ะ
อ่า อ่า
ผมก็บอกไอ้เสาเอกมันเตะคอเลยมันเตะเลยไม่มีฮุบหรอกหมัดจิกลูกทีเด็ด
อ๋อพี่เป็นคนแก้ให้เอง
ลูกทีเด็ดเขาคือลูกหมัดฮุบซ้าย
<laughs> อ่า
เขาเป็นมวยขวานะ
อ่า
หมัดฮุบซ้ายเขาแม่น
ในค่ายที่เคยเจอโล่เงินมีใครบ้างครับ
ยังครับยัง มีเสาเอกชนะ
เสาเอกคนเดียวนะ
คนเดียวครับ
ในค่ายที่เคยเจอโล่เงินนะ
ครับ
นี่เป็นคนที่สองในค่ายที่จะเจอกับโล่เงินอีกคนหนึ่งเสาเอกชนะมาวันนั้น
ครับ ครับ ครับแต่คู่นี้สนุกครับสนุก
แล้วพี่เอาไคโตะว่ายังไงก็ให้ขึ้นก้านคอเหมือนกันเหรอหรือว่าแลกหมัดไปเลย
ไม่ครับก็ต่อยตามเกมแหละแต่ว่า
อ่า
แต่ว่า ยังไงไคโตะไม่กลัวมวยทรงเนี่ย
ไม่กลัวหมัด
ไม่กลัวหมัด
ในต่อในพี่ว่าใครดีกว่า
ในไคโตะ
วงในต่อวงในอ่ะ
ไม่แพ้มวยเข่านะ
อ่า
ไคโตะไม่ค่อยแพ้ไคโตะพื้นเพเขาเป็นมวยเข่านะ
อืม
ตอนเด็กอ่ะ
ความเร็วพอๆกันไหม
ความเร็วก็อาจจะช้ากว่าโล่เงินนิดนึง
หลักเหลี่ยม
ไคโตะไม่ค่อยมีหลักเหลี่ยมหรอกแต่อาศัยลูก
หลักเหลี่ยมก็จะเป็นรองเขา
เป็นรองลูกตื้อลูกดูดันเนี่ยของเขาเนี่ยแหละเขาไม่กลัว
เออ เออ
เขาไม่กลัวมวยทรงนี้เขาดู
ก็น่าดู
คลิปเขาดูทุกวันเขาบอกครับเขาบอกเขาไม่กลัวเขาบอกกล้าแลกหน่อยนะ
ครับ ครับ ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ